สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และวันนี้ Uncommon Studio จะกลับมาพร้อมกับเกมตามคำเรียกร้องนั่นก็คือ Dragon Raja หนึ่งในเกมเก็บเวล mmorpg บนมือถือ ที่มีกราฟิกสวยงามอลังการที่สุด และได้รับความนิยมสูงสุดเกมหนึ่งในปัจจุบันนี้เลยครับ ซึ่งความจริงแล้วเกมนี้คงจะเคยผ่านหูผ่านตาเกมเมอร์บนมือถือหลายคนมาบ้างกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ตั้งแต่การเปิดตัวเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษที่โซนอเมริกาเหนือ จนในที่สุดนะปัจจุบันเกมนี้ก็มาถึงฝั่ง Southeast Asia กันแล้ว โดยการเปิดให้ทดลองเล่นในเวอร์ชัน CBT เป็นภาษาไทยเนี่ยล่วงเลยมาถึงวันสุดท้ายกันแล้วคือวันนี้นะครับ เอาล่ะไหนๆเกมนี้ก็มาถึงโซนอาเซียนของพวกเราแล้ว และถึงแม้ว่าเราจะเคยรีวิวเกมนี้เบื้องต้นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับกับอาชีพ Falcon แต่วันนี้เราจะมารีวิวกันอีกอาชีพหนึ่งส่วนจะเป็นอาชีพอะไรเราจะมาขอตัดสินใจกันสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับเราไปดูรายละเอียดของอาชีพแต่ละอาชีพกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับอาชีพแรกที่เราจะมาดูกันคือ Falcon อาชีพสายโจมตีระยะไกลพลังทำลายสูงมาพร้อมกับ skill สายปืนที่โคตรดุเดือดและอลังการพร้อมที่จะจู่โจมคู่ต่อสู้และช่วงชิงจังหวะในการโจมตีก่อนใครได้เสมอ และนี่ก็คือหนึ่งในอาชีพที่เท่ที่สุดของเกมเกมนี้เลยครับสำหรับอาชีพถัดไปคือ Assassin เหลือร้ายและรุนแรงด้วยพลังการโจมตีและ critical เต็มอิ่มไปด้วยความตระการตาของ skill ในการโจมตีโดยใช้เวทมนต์ใครชอบตัวละครสาย dark เนี่ยเลือกอาชีพนี้กันได้เลยนะครับแต่พลังชีวิตอาจจะแอบน้อยไปหน่อยนะในการต่อสู้กับ monster ต่างๆก็ขอให้หลบหลีกดีๆแล้วกันนะครับอาชีพถัดมาอาชีพที่ดูสง่างามที่สุดของเกมเกมนี้นั่นก็คือ Soul Dancer ถึงแม้ว่าอาชีพนี้จะดูสง่างามและสงบนิ่งแต่นี่คือหนึ่งในอาชีพที่มีพลังในการโจมตีค่อนข้างสูงมากซึ่งก็เพียบพร้อมด้วยระยะในการโจมตีที่ค่อนข้างไกลและพลังชีวิตที่ค่อนข้างเหลือล้นและอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆของอาชีพนี้คือความสามารถในการ support ใครชอบตัวละครที่โจมตีรุนแรงพลังชีวิตสูงและมีความสามารถในการ support นี่คือตัวละครที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับและอาชีพสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงก็คือมูราซามะพลังโจมตีรุนแรงพลังชีวิตเหลือล้นดุเดือดเลือดพล่านไปด้วย skill ในการโจมตีระยะใกล้ที่มีความพลิ้วไหวและมีความต่อเนื่องค่อนข้างสูงใครชอบใช้ดาบฟาดฟันศัตรูระยะใกล้ดุดันบู๊แหลก non-stop ต้องเลือกอาชีพนี้ไปเลยครับเอาล่ะคงไม่ต้องบอกแล้วนะว่าผมจะเลือกอาชีพอะไรก็คืออาชีพนี้นี่แหละมูราซามะเราจะไปดูกันครับว่าเกมเกมนี้มันเจ๋งขนาดไหนและมูราซามะเนี่ยมันจะดูเดือดเลือดพล่านจริง ๆ หรือเปล่ากับรีวิวเบื้องต้นในคลิปนี้เอาล่ะขั้นตอนต่อไปคือการแต่งหน้าแต่งตาเราจะไปจัดการแต่งหน้าของผมกันเลยนะครับตัวนี้มันไม่ค่อยหล่อนะมันไม่ค่อยเหมือนผมเลยนะครับ <laughs> เอาล่ะจะเลือกตัวละครแบบไหนไปเล่นดีนะความจริงเราสามารถ custom เป็น point by point ได้เลยนะครับแต่เหตุผลคือผมขี้เกียจแล้วก็กลัวคลิปจะยาวเกินไปนั่นเองนะครับเอาล่ะอุ้ยตัวนี้เหมือนแซงคูดเลยอ่ะโคตรเท่เลยใครทำไว้วะเนี่ย <laughs> อุ้ยเอาตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมลองสุ่มดูนะครับจะได้แบบไหนกันบ้างโอ้ยอันนี้มันแปลกไปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ดูลูกตาแล้วไม่ใช่เลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะผมสีฟ้าแต่ผิวดำเฮ้ยอันนี้เหมือนจะโดนน่ะเหมือนจะโดนจริงๆนะครับเนี่ยอุ้ยดูลูกตาดิดูลูกตาใครเขียนตายมึงเนี่ย <laughs> โอ้ยจะสำลักโอเค เอาตัวละครตัวนี้แหละชวบไปดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ สามารถจัดการปรับแต่งตั้งค่าได้หลายอย่างตามสไตล์เกมสร้างจาก Unreal Engine ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าพื้นฐานการล็อกมุมมองล็อกภาพหน้าจอ รวมไปถึงการปรับตั้งค่ามุมมองระหว่างการต่อสู้ก็สามารถจัดการปรับแต่งได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ระดับคุณภาพกราฟิกยังสามารถปรับได้ถึง 5 ระดับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งของเกมเกมนี้คือการเปิดโอกาสให้มือถือรุ่นกลางๆสามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีระดับคุณสมบัติกราฟิกที่ค่อนข้างสูงก็ตาม และก็ไม่ใช่แค่เล่นได้อย่างเดียวนะครับ เล่นได้แบบลื่นๆด้วยลื่นหัวแตกไปเลย ส่วนการตั้งค่า fade เสียงสามารถจัดการได้เหมือนเกมอื่นทั่วไปครับ สามารถเปิดปิด sound effect เปิดปิดเสียงเพลงประกอบได้สำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของตัวเกมนะครับงานภาพกราฟิกเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลย นั่นก็เพราะว่าเขาการันตีจาก Unreal Engine 4 กันอยู่แล้วนะ คุณภาพกราฟิกค่อนข้างสูงมากๆ detail ตัวละคร detail NPC Monster หรือว่าฉากประกอบเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้คิดดูแล้วจะมีสักกี่เกมที่แสดงผลออกมาแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือรุ่นกลางๆก็ตามอะนะ อีกอย่างหนึ่งงานด้านกราฟิกแอนิเมชันก็ไม่น้อยหน้า ผมเสื้อผ้าอะไรต่างๆ นานาเนี่ยพลิ้วไหวตามการเคลื่อนที่ของตัวละครไปเลย ทั้งเรื่องของฉากใบไม้ต้นไม้ก็ไม่เว้นสำหรับ mood and tone ของภาพอยู่ในโทนกลางๆครับผมไม่สดใสเกินไปแล้วก็ไม่ dark จนเกินไป และมุมมองมุมกล้องของภาพก็สามารถปรับหมุนได้ 360 องศา zoom in zoom out ได้อย่างอิสระ เรียกได้ว่าครบครันจริงๆอะนะครับเรื่องงานด้านภาพเนี่ยส่วนในด้านของ gameplay ก็จะมีทั้งโหมด auto และก็ manual นะครับเพื่อนๆสามารถเพลิดเพลินกับโหมด manual กันได้เลย หากว่าคุณต้องการที่จะ control ตัวละครในการต่อสู้กับ monster แล้วก็เกมนี้น่าจะตอบโจทย์ได้มากๆเลยละครับเพราะว่าโหมด action ของเกมเกมนี้เต็มเปี่ยมไปด้วย Impact บรรยากาศการต่อสู้ในตัวเกม สามารถดึงดูดสมาธิของเราเข้าไปได้ทำให้เรารู้สึกสะใจแล้วก็ลุ้นตลอดเวลาของการต่อสู้ในเกมเกมนี้ครับส่วนในเรื่องของโหมด auto ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเอาล่ะขอจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนสักครู่เดียว skill แต่ละ skill ของอาชีพนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยโดย skill แต่ละ skill จะเน้นไปที่การฟันและการโจมตีคู่ต่อสู้ครับผมซึ่งก็มีผลกระทบต่อคู่ต่อสู้หรือว่า monster เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับคือกลุ่มคู่ต่อสู้แถวหน้าเนี่ยจะโดนตลอดเลย สิ่งที่แตกต่างกันไปคือท่วงท่าในการโจมตีและพลังในการโจมตีนั่นเองครับแต่จุดเด่นของเกมเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือ skill ของเกมนี้ค่อนข้างเยอะมากให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องความหลากหลายของ skill มันจะมีน้อยเกินไปเอาละมาดิมาดินี่ไงโดนไปแล้วโดนไปแล้วเป็นยังไงล่ะผมนี่แหละโดนแล้วโอ้โหเลือดมันยังเหลือเท่าเดิมอยู่เลยนะครับทำไมมันโหดร้ายแข็งแกร่งอย่างนี้เนี่ยสำหรับธีมภาพของเกมเกมนี้นะครับผมเป็นธีมแนวคล้ายๆกับยุคปัจจุบันเลย แต่ว่าจะกึ่งๆไปทางอนาคตนิดนึงก็ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะนะครับสำหรับเกมเก็บเลเวลที่นำเสนอภาพยุคปัจจุบันแบบนี้ออกจะหายากเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับนี่ไงมาดินี่ไงโดนไปแล้วเป็นยังไงล่ะกูโดดหนีได้กูโดดหนีได้เว้ยโอ้โหการโจมตีของผมในช่วงแรกเนี่ยมันอ่อนด้อยมากเลยนะครับจบ monster ตัวนี้เนี่ยเราจะข้ามเลเวลกันไปถึง 40 กันเลย จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวรอสักครู่เดียวเท่านั้นระหว่างรอนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องของเราพร้อมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเอาล่ะมาเลยเป็นยังไงล่ะคราวนี้เป็นยังไงล่ะโอ้โหโอ้โห นี่ไงนี่ไงโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วน็อกหรือยังโอ้โหน็อกแล้วก็สลายไปแล้วนะครับดีใจมากๆเลยกว่าจะโจมตีมันจบมานะเอาล่ะเราจะข้ามเวลาไปเลยรอสักครู่เดียวเท่านั้นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทราบของเกมเกมนี้คือระบบยานพาหนะไม่มีสัตว์ขี่นะครับเกมเกมนี้เนี่ยแต่ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มีสเก็ตบอร์ดมีเครื่องบินมีอะไรต่างๆนานาโคตรเยอะกันเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความซ้ำซากจำเจนะครับเกมเกมนี้มีทุกอย่างที่เกมเก็บเวลเกมอื่นมีระบบอัปเกรดตัวละครอัปเกรดเสื้อผ้าชุดเกราะอัปเกรดยานพาหนะผู้ติดตามสามารถจัดการได้เหมือนเกมอื่นเลยแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปคือการฉีกของดีไซน์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชอบเล่นเกม mmorpg หรือว่าเกมเก็บเลเวลกันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเข้าถึงเกมนี้กันได้ง่ายๆเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเกมจะน่าเบื่อระบบต่างๆอาจจะมีเหมือนกันก็จริงแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปคือ mood and tone และบรรยากาศของเกมทำให้เรารู้สึกแปลกใหม่ได้อยู่พอสมควรครับเอาล่ะว่ากันว่าฉากต่อสู้ของเกมเกมนี้จะดีที่สุดในเวลากลางคืนเราจะมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะตะการตาดูเดือดแค่ไหนเอาล่ะมาเลยนี่ไงฟันมอเตอร์ไซค์ฟันมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่พังสักทีโอ้โหยี่ห้ออะไรวะเนี่ย <laughs> ยี่ห้ออะไรนี่ไงจบกันไปแล้วนะครับ1คันเหลือคันสุดท้ายคันนี้จะเป็นยังไงต่อแล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะเราจะไปดูการต่อสู้ moment อื่นของอาชีพนี้กันก่อนเลยดีกว่าไหนๆก็จะรีวิวอาชีพนี้กันอยู่แล้วนะครับก็มาสิครับผมก็มาสินี่ไงเป็นยังไงเอายืนนิ่งยืนนิ่งเหรอผมยืนนิ่งเหรอนี่ไงเป็นยังไงโดนกันไปต่ออีกดอกนึงเลยนะครับผมไม่กลัวตายไม่กลัวตายจัดการกันเข้าไปเลยสำหรับ skill เนี่ยมี2เซตนะครับซึ่งเราสามารถจัดการหยิบ skill นั้น skill นี้มาใส่กันได้อีกทีนึงอยู่ดีเอาล่ะจัดการกันต่อนี่ไงไปเลยมูราสมะมูราสมะมูราสมะจัดการกันเข้าไปนี่แน่นี่แน่เป็นยังไงรู้สึกบ้างหรือยังรู้สึกบ้างหรือยังน่าจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับไอตัวนี้เนี่ย <laughs> ต้องการอะไรวะเนี่ยทำไมไม่โจมตีสวนกลับสักทีเอาล่ะจัดการกันต่อเลยนะครับอ้าวเผลอยืนนิ่งเผลอยืนนิ่งแป๊บหนึ่งนะจัดการกันต่อเลยนี่ยังไงล่ะเป็นยังไงอ้าวจัดการกันไปเลยนี่ไงโดนกันไปอีกแล้วดอกหนึ่งอ้าวโอ้โห เปิด skill เกาะขึ้นมาทำไมวะเนี่ยโอเคนะครับไม่เป็นไรแม่มันโดนโจมตีจนแบบตกจากมอเตอร์ไซค์มันก็ยังขับมอเตอร์ไซค์ต่ออีกนะเนี่ยอะไรของมันวะเนี่ยโอเคนะครับผมไม่เป็นไรแล้วก็จัดการกันไปต่อเลยนะครับนี่ไงโดนกันไปแล้วโดน skill นี้เข้าไปโอ้ย skill ไหนเป็น skill ไหนนะครับดูไม่ออกกันเลยทีเดียวนะเอาล่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ moment ในการต่อสู้ของอาชีพมุราซามะคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยให้ประสบการณ์การเล่นเกมเก็บเวลบนมือถือที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบเกมแบบนี้ mood and tone แบบนี้เกมเก็บเวลสไตล์นี้แต่ด้วยความเคารพครับผมยังไงคุณก็ต้องลองจากพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลที่สูญเสียไป 5.25 จิกเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับเอาล่ะและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเกมเกมนี้บ้างและคิดยังไงกับคลิปของเราสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้เป็นเพียงแค่การรีวิวเบื้องต้นเป็นเพียงการนำเสนอจุดเด่นของเกมเกมนี้ให้ดูเท่านั้นนะครับหากเพื่อนๆรู้สึกว่าข้อมูลที่ถูกเอามานำเสนอมีความผิดพลาดประการใดหรือว่าคลิปสั้นเกินไปต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องของเราพร้อมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆนั่นเองอีกอย่างหนึ่งสำคัญ มากๆและอยากแจ้งให้ทราบคือช่องของเราตอนนี้เป็น partner กับช่อง Major Group แล้วนะครับในอนาคตอันใกล้เพื่อนๆสามารถติดตามผลงานของเราเกี่ยวกับภาพยนตร์ในช่อง Major Group กันได้เลยนะครับเอาล่ะและในคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเกมนี้สวัสดีครับผม